สวัสดีครับวันนี้มารีวิวหมวกกันน็อกกันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาหมวกกันน็อกนะครับงบประมาณพันต้นๆถึงพันกลางๆนะครับแนะนำเป็น QKE ตัวนี้เลยครับผม มีหลายสีให้เลือกนะครับตัวนี้เดี๋ยวดูรอบๆกันก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับมีสปอยเลอร์ใสนะครับ มีช่องระบายอากาศนะครับช่องระบายอากาศด้านหลัง2ช่องครับตรงนี้ โมเดลเป็นเหลืองน้ำเงินนะครับตัวนี้ลายกราฟิกครับผม ด้านข้างตัวนี้จะเป็นลาย Kevlar นะครับชิลด้านหน้าแบบใสนะครับมุมมองกว้างเลยนะครับตรงนี้ ช่องลมนะครับจะมีที่ช่วงปากนะครับช่วงปากตรงนี้2ช่องนะครับด้านบน2นะครับตรงนี้นะครับ ชิลใสก็ใส่แว่นสะดวกนะครับตรงนี้ใส่แว่นสบายครับ ใส่แว่นสายตาได้แว่นกันแดดได้นะครับสีไม่เพี้ยนครับมองง่ายนะครับเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันกันนะครับว่าให้อะไรมาบ้างครับค่อนข้างครบเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับ ดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับช่องลม2ช่องที่ปากนะครับด้านบน2นะครับ ตรงนี้นะครับเปิดรับลมนะครับลมโฟออกด้านหลังนะครับตรงนี้ ออกด้านหลัง2ช่องนะครับไม่ชื้นแน่นอนครับผมสบายตัวไม่ร้อนนะครับเหมาะกับสาย Street user นะครับขับรถเป็นประจำนะครับขับรถในเมืองนะครับอากาศถ่ายเทดีครับผม หรือจะเป็น สาย Racing นะครับทำความเร็วเหมาะเลยครับน้ำหนัก 1,500 กรัมก็สบายๆครับ รับน้ำหนักดีนะครับหรือว่าจะเป็นสาย Speed เลยนะครับการออกแบบนะครับด้านหน้าแหลมนะครับแบ่งอากาศได้ดีเลยนะครับด้านบนมีการเว้านะครับตรงนี้ครับ Air Flow ด้านหลังนะครับออกแบบตามหลัก Aerodynamic เลยครับสปอยเลอร์หลังใสนี่ถอดได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวมาดูภายในกันต่อนะครับ ภายในนะครับดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้จะเป็นคลิปล็อกนะครับเหมาะกับสาย Street ยังไงคือถอดง่ายครับ ขับขี่รถขับสั้นๆถอดใส่สะดวกครับ นวมนะครับ ออกแบบมาหนานุ่มเลยครับตรงนี้ใช้งานได้ยาวนานแน่นอนครับนวมถอดซักได้นะครับตรงนี้มีการคางให้ด้วยนะครับบังลมนะครับกันเสียงเข้านะครับหรือถ้าร้อนนะครับรู้สึกชื้นร้อนอากาศอยากให้ลมเข้าอีกนิดนึงนะครับตรงนี้ถอดได้นะครับถอดซักได้ทั้งหมดเลยนะครับนวมถอดซักได้กันคางถอดซักได้นะครับ ดูเปิดชิลนะครับด้านหน้านะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับใส่ถุงมือเปิดง่ายครับ ใส่แว่นก็สะดวกนะครับตรงนี้นวมทำมาดีเลยครับ ค่อนข้างกว้างนะครับเดี๋ยวเพิ่มแสงให้นิดนึง โอเคดูตรงนี้นะครับ ทำมาค่อนข้างกว้างเลยครับด้านหน้ากว้างนวมนุ่มนะครับ ใส่แล้วไม่หนีบไม่บีบนะครับตรงนี้กระชับดีครับด้านในนะครับมีการเว้ามาให้ด้วยนะครับตรงช่องนะครับเว้าตรงหูมาให้นะครับ เห็นด้านนี้นะครับ เว้าหูมาให้นะครับ ใส่หูฟังบลูทูธสบายเลยครับ ตรงนี้ติดตั้งหูฟังบลูทูธได้นะครับ เหมาะสมเลย เดี๋ยวยังมีอีกหลายสีให้เลือกนะครับ จะทยอยรีวิวให้ชมกันนะครับ อยากเห็นมุมไหนเพิ่มเติมนะครับ inbox เข้ามาที่น้องแอดมินได้เลยครับ เดี๋ยวทีมงานจัดการให้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ